อุ้ยใคร อุ้ย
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 กันแล้ว
ตำรวจจับกู
เย้ตอมมึงกี่ละ
ฮ่าฮ่าฮ่า อะตอมอยู่ไหนเพื่อน อยู่ไหนกันนะ
อยู่หน้าธนาคารเพชรไอ้เหี้ยหน้าอาเหี้ยอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะร้านเพชรอ่ะ
โดนจับ
ใช่แล้วกูเดินมาเจอตอมพอดีโหเหี้ยตอมเราโดนจับคู่เลย
เดี๋ยวกูจะออกไปหาพวกมึงนะ
ออกมาทำไม
จะไปปล้น
สวัสดีครับสวัสดีครับหล่อเท่เอ็กซ์ซี
กูจะระเบิดกำแพงไปเดี๋ยวนี้แหละมึงรอกูก่อน
กูออกกูอยู่ในคุก
อ่ะเดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับอยู่ไหนเนี่ย
ในคุกค่ะ
ออกมาเร็วพวกมึง
คู่เลย ไปเร็วอะตอมแกอยู่ไหนนะ
ไปแล้วไปแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
ตอมแกอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้ากันแล้ว
มาข้างนอกไอ้สัตว์
โอ้ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
กูชุดสวยสุดในนี้
วิ่งจ้าดอก
นี่มึงมาระเบิดออกกันเหรอ
ไปเร็วไปเร็ว
ระเบิด <coughs> ไหนระเบิดมึงอะ
นี่ไงเดี๋ยวกูระเบิดเอง รอแป๊บ มาไอ้บุ๋ม ฟัง
ตรงไหนเนี่ย
ไปเลยทะลุทะลุทะลุ
อ๋ออยู่นู่นโอเคไปแล้วกูมันวิ่งไป
โถอีสัตว์
รอด้วย
อุ้ย
โอ้ย รุนแรงจังวะ
ไปหนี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 
ไปลาบนู ไปเร็ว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 
เอ้ย ไอ้บันหน้าไอ้บันหน้าบันนี่บันหน้าคือใครวะ
มันนะ
มันนั่งใครอ่ะ
เฮ้ยไลฟ์ไม่ค่อยดีเลยเท่าไหร่
ว่าไง
ไปเอารถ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 
เลยนะเนี่ย
ไปเร็ว
รอกูด้วยรอกูด้วย
วิ่งสิวิ่ง มีรถตรงนี้
นี่
มีรถตรงนี้ขึ้นมาเร็ว
รถไฟ ขึ้นได้ใช่ไหมขับได้ใช่ไหม
ขับได้ขับได้ตามมาเร็ว
เฮ้ยมีรถตรงนู้นกูไปเอารถคนเดียวดีกว่ากูอยากขับรถไอ้เหี้ย
โอเค อืม
กูไว้ใจมึง
กูเก็บกดจากในโทรศัพท์มาไอ้สัสโทรศัพท์แม่งขับรถอย่างกาก
กูไว้ใจมึง มึงกูไว้ใจมึงนะ
มัน ไปเพื่อนไปที่ไหนไปที่ไหนไปที่ไหน
พูดจริงนะ
ไปในเมืองไปในเมือง
ไปทางโจรก่อน
ไปเจอกันที่เมืองครับ
ไม่ไปทางโจรกันหรอวะ
ร่างโจรอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาปืน เอา
กูจำไม่ได้หรอ
ให้กูขับนี่
พวกมึงอยู่ไหนกันน่ะ
มึงออก
อยู่ข้างหลัง
อ๋อโอเค
ดีปะเนี่ยว้าเฮียกูดิฟเฮียกูดิฟว่ะกูดิฟว่ะ
อะตอมนำอะตอมนำ เอ้ย
บอกกูบอกให้กู
อาตอม รอด้วยรอด้วย ไป ซิ่งเลยพี่
ไปเลยไปเลยไปเลย มันจะขับถอยหลังจริงๆเหรอ เอ้ยเดี๋ยวกูจะช้ากว่ามึงเอ้ยจะเร็วกว่ามึงไงเพื่อน เออ เออ การขับรถของเขาอ่ะ
ไป
เงี้ย
ใครยิงอะไรตรงนั้นวะนะ
อ๋อ
วู้
อีดอขับรถได้เหี้ยมาก
เอ้ยชนเสาไปทีว่ะ
เฮ้ยกูได้สี่ร้อยแล้วว่ะโอ้โหภูมิใจ ต้องพัก ไอ้สวัสดีครับพี่พี่ผมวันนี้ว่าผมมาเป็นอืม เด็กใหม่นะ
หวักลีค่ะ
เปลี่ยนชุดตรงนี้ค่ะคลิกตรงนี้ค่ะพวกเคีย
มึง
อุ้ย
ชุดทีม
สิเหี้ย
ด่าเราทำไม
เรนโบว์ดอก
ป่ะ
นี่มีปืนด้วยเอาลูกซองมาสัตว์ขอเบิ่มเบิ่มเลย
ลูกซองไม่ได้
อีดอก
ต้องซื้อ
ว้าย
ได้แต่ไอ้เนี่ย เคียเนี่ย
ป่ะ ไปปล้นกันดีกว่า
จับผู้ร้ายเตรียมปืน
กูไว้ใจมึงพัน
ได้
ขับขับกันไปคนละคันจัด
เนี่ยมาขับกับกูเลยบุ๋ม
มา
กูขับรถเก่งมาก
กูไม่เชื่อนั่น นั่น
ออกไปก่อนดี
นั่นตัวดี
มึงตก
นางชัวดี
มึงไป
กูไม่ออกแหละ
ข้างในทางข้างหน้ามีทางข้างหน้ามีอี
กากว่ะไอ้เหี้ย ถอยมาได้เลยออกมาเลย
ไม่เป็นไรเราต้องออกจากที่นี่ให้ได้ <laughs> จนหาไม่เห็นล่ะ ไปข้างหน้าก็ได้วะตรงไหนวะเพื่อน
เปล่าโยนนี่อ่ะเอาออกมาได้แล้ว
เนี่ย
ไอ้ไอ้พี่
โอ้ สรุปรถไฟมาพอดีอ่ะ
ไอ้
ไป
ในดูเลยใน
อ้าว
ใน
ไปไหนอะไปที่ไหนอะ
สัตว์ อยู่ไหนกันเนี่ย
กูอยู่ข้างนอกเมืองกำลังถอยหลังรถเข้ากลับไปที่นั่นแหละกูเจอมึงละ
แงนนี่มัน Control Tower
ทอนทอนโชชาวแล้วโอ้
นี่
โอ้โหเออ
ไปร้านเพชรดีกว่าไปมึงไปหาแหวนเพชรกัน
ไปด้วย
ไปหาวิภาวดี
เวลาปล้นแหวนเพชรมันกี่โมงวะ
I don't know
ต้องรอร้านเพชรเปิด
เอ้ยเอ้ยเสียง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ไอ้ ตำรวจ
ตำรวจมา
จับผู้ร้ายเกี่ยมปืน
เจ๊
กูขับอะตอมไปเร็วอะตอม
กู
กูขับกูขับเข้ามาดิเข้ามา โอ้โห ไปทางนู้นก็ได้วะ เจอกันบูมเจอกัน
เจอกัน
ไง บูมเพื่อนอยู่ไหน
ฉันไม่รู้
ทำไมนายไม่รู้ อยู่ไหนของมันวะ
ตรงมาเรื่อยๆเลย กูอยู่กูกลับมาตรงร้านเพชรละ
ไปขายของตรงไหนดีเนี่ย
แล้วกูก็เลยร้านเพชรไปละเงี้ยว
กูขายของตรงไหนได้วะ ขายของตรงไหนได้บ้างไอ้เหี้ยขายของให้กูมาดูอะไรไอ้เหี้ย
บุ้มเธออยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่ตรงร้านโดนัท
ร้านโดนัท ร้านโดนัท อ๋อ อยู่นู่น
เฮ้ยนี่อะไรมี area ด้วยสัตว์ area ห้าสิบเอ็ด
ความสามารถพิเศษของผม
area
เสียงเสียงเข้าไหม ถอยหลังไอ้เหี้ย อืมอืม ไปยาวๆเลยพี่ อืมยาวๆ อืมยาวๆ
โหร้านโดนัทอยู่นู่นเลยอะ
เออ บุมอยู่ไหน
ใช่
ร้านโดนัท
กูก็อยู่ร้านโดน
โจเนตโอเค
เอ้ยกูโดนยิงกูโดนตำรวจยิงกูตาย
โอเคเราไม่ไปมึงตำรวจ้อยู่นั่นเราไม่ไปเราไม่ไป
<laughs> ไอสัตว์เอ ย เราไม่ไปดีกว่า
อยู่ฐานโจรอยู่ฐานโจร
ไปไหนดีเนี่ยมึง ฐานโจรเหรอ
เอาไปรับมันไปรับมันไปรับมัน
ฐานโจรอยู่ตรงไหนวะ มึงหนัก มึงขับ มึงขับ
เอ้า เอ้าอีสัตว์
ไป ไอ้เหี้ยไม่มีใครมาดูเลยสัตว์
ของกูคนดูคนเดียว
ใช่สิ เรามันเก่าไปแล้วนี่
เนี่ยคนไม่ยอม comeback เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เออ คนไม่ยอม comeback คนที่ต้องทำให้ดี
เนี่ยไม่เหมือนเหมือนอีลิเลียมริฮาน่าอีดอก
เดินขาย
<laughs>
ล่าสุดแม่งออกคอลเลคชันใหม่
ขายของอย่างเดียว
คนที่ไม่ดี
อีกอะ
คือคนที่ต้องทำตัวให้ดี
ว่าบิลลี่สักพักตามแม่ลี่ไปแล้วว่ะ เหี้ย
คนไหนนะ
อาลีเอ้ยไม่ใช่บิลลี่
ใช่บิลลี่เหรอ อีกคนนึงอะที่
บิลลี่มันขายแต่เสื้อไอ้เหี้ยเพลงไม่มาสักทีล่าสุดทำสารคดีตัวเองนะเอ้ยตัวนางเองแล้วจ้า
มันมีมันมีอีกคนนึงที่จะขายมึง
ใครคะอาลีเขาขายน้ำหอม
ลืมลืมลืม
แดกสายไหมก่อนแป๊บนึง
หรอก
อารีนาแกนเดไอขายน้ำหอม
ขายน้ำหอมจ้า
แต่แต่ก็ยังออกเพลงอยู่
น้ำหอมทีที
แต่แต่ใครนี่แหละที่จะออกขายอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแม่ง ขายได้นะแต่แต่
เคที่เขาก็เคที่เขาก็ขายอยู่นะเขาขายรองเท้าเอาไว้ปาใส่หัว
ให้ขายรองเท้า
แม่บือ
ทำเพลงด้วยดูแลลูกด้วยลูกในท้อง
โอ้ยอีดอกสุดแกร่ง
มิลานี่ก็ ก็ comeback ด้วยเพลง The Bakery แล้วก็อัลบั้ม After School นะคะ
แน่นอนค่ะฟังกันไม่ทันเลยทีเดียวเชียว
ไหนวะบุ๋มอยู่ไหนวะ บุ๋มนายอยู่ไหน เพราะเราอยู่กองโจร
กองโจรไหน
อ้าวมันอยู่ในกองโจรในถ้ำแน่เลยอะ
ใช่กองโจรในถ้ำ
อ๋อ
ไปเจอกันที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
ได้ ไว้ใจกู
ได้มันไป
เอ้ย ดอก รถสปอน
รูสปอน
รถชน รถไฟต้องชนมึงแล้ว
ไม่ชนหรอกคิดมาก
นั่นมันรถสปูนอ๋อไม่ใช่กูเล่นเหี้ย
<laughs> อะไรอ่ะ
อะไรก่อน มึงเล่นเหี้ยอะไรก่อน
มันเล่นคนเดียวด้วยไอ้เฮีย
ใช่กูกูเล่นคนเดียวไอ้สัตว์มาถึงนี่เนี่ย
เขาปล้นกันแล้วว่ะมึง ไปดีกว่า นี่เราไปปล้นไปพิพิธภัณฑ์ดีกว่า
ไอ้ไอ้ ปั๊บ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 
เออการเลี้ยวของเขาอ่ะ
การเลี้ยวของเขานี่
เออ ไหนวะอยู่ไหนวะโอ้ยอยู่ข้างบนนู่นดีกว่า <laughs> กูจะขึ้นตรงนี้ไม่ได้ ขึ้นทางไหนได้บ้างวะ นี่ใครอ่ะ
มึงต้องขับตามถนนมาเรื่อยๆเลยเว้ย
อ๋อโอเค แยกหน้าเลี้ยวขวา
ไม่มีอะไร
ข้างหน้า
เลี้ยวขวา
ข้างหน้าขึ้นบนค่ะ อีควาย
ไม่ขึ้นเอ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย ขึ้นแล้ว
กองโจรล่ะ
ก็ ไม่ใช่ของโจร
เราปีนเขาขึ้นดีกว่างั้นน่ะ ไปแหละเอาไอ้เอาไอ้
เชี่ย
ไอ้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 
ไอ้ไม่ ไอ้เชี่ย
เออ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 ฉันตก
นิว
ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ
ยู เอฟ โอ เนี่ยวะ
ยู เอฟ โอ
ไอ้บูมพวกกูมาถึงที่พิพิธภัณฑ์แล้ว
อ๋อนึกว่าตำรวจอีดอก
ไหนวะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังปีนเขาอยู่
สัตว์เดี๋ยว เดี๋ยววะกูลองหาอ๋ออ๋ออ๋อเกิดแล้วเกิดแล้ว
ว้าย อะไรวะ
ว้ายมีคนจี้ตูดเรา
กูอยู่บนหลังคา กูอยู่บนหลังคา
ขึ้นด้วย เฮ้ยเขาให้กูขึ้นว่ะ
เร็ว
เฮ้ย เขาพาตอมไปไหนวะน่ะ
โอ้ยว่าจะเฮ็ด
ไป แล้วไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
Let's go let's go ระเบิดแล้วระเบิดแล้วไปไปไป
ว้าวคุณพี่พาดิฉันมาไหนเนี่ย
ปุ่มมึงปล้นแล้วเหรอเพื่อน
ปล้นแล้วกูปล้นแล้ว
<laughs> ปล้นไม่รอเลยอ่ะ อุตส่าห์วิ่งมาตั้งไกล
คุณพี่หนูไม่มีตังค์ซื้อเจ็ตค่ะคุณพี่
ขโมยขโมย ใครมันไปโดนสัญญาณไว้เปรตเอ้ย
หนูไม่มีตังค์ซื้อเจ็ตค่ะคุณพี่ ไปค่ะ
หายแล้วกูกูขโมยของเสร็จแล้วไงต่ออ่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาส่งหนูที่มิวเซียมนะคะ เย้ขอบคุณนะคะ
ก็พยายามออกมาให้ได้
ออกมาเหรอโอเคโอ้ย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 
อุ๊ย โอ้โอ้ฉันเจ็บ
มึงดูคนจะ
โอ้ยโอ้ย
ฉัน
ตายนะ
โอ้ยนิดเดียวกูจะตายอีกนิดเดียวกูจะตายไม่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 แหวก
<laughs> ไอ้โง่
เย้ยกวนนะไอไอไอเช่นนี้มันปล้นง่ายสุดละ แต่กูก็ตาย
หนึ่งกิโลค่ะ สองกิโลค่ะไปอีกค่ะเอาไปอีกค่ะอีเอามา <laughs> กูตาย
กูกำลังไปนะคะ เอาต่อมาเดี๋ยวไปกับกู
ไปปล้นที่อื่นกันดีกว่า
อืมรถไฟอยู่ข้างหน้ามึง
ปูนปูน
ตื้อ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 
อืม
โทมัสแอนด์เฟนมึง
วัดแอนเฟน ไปไหนดี ไปไหนดีไอเอ่อพีท
อยากปล้นว่ะ
ไปใครฮีมึงเปิดไฟด้วยกด
โคตร
L เปิดไฟเหี้ยมืด
L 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 ไหนวะอ๋อ
เอา
L
L
L O O
ออก
ดูก่อนว่าที่ไหนมันปล้นได้
ตอนนี้ตอนนี้น่าจะไฟไอ้ร้านแหวนเพชร
ร้านแหวนเพชรอ่ะ
ไปไปร้านแหวนเพชรกันดีกว่า
มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
Rescue แหวนเพชร
ร้านไฟอีแหวนเพชร
อ๋ออยู่ข้างหน้าเห็นแล้ว
กูกูมึงมึงช่วยขับดีๆได้ไหม
กูพยายามเลี้ยวอยู่ไอ้สัตว์มันติด
กูขับดีกว่าตั้งเยอะ <laughs> การ
ไป
เลย
เลี้ยวของกูเนี่ย
ไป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 อย่าพูดมากเอา
มันเฉียบคม
ไปไงอ่ะ
ต่อย
ไปไงอ่ะไปไงก่อน
ต่อยต่อยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บต่อยแล้วเจ็บ
เฮ้ย
ต่อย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 
ไปไงมึง ไปไงอ่ะ
ต่อยไงวะ กูต่อยไม่ได้เอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ไว้ไว้
อย่างนั้นแม่มึงเหรอ
ไว้ไว้ยิงประตูแล้วล่าสุด
มันปิดอยู่อ่ะ
มันปิดอยู่เห็นไหมป้ายตัวเบลอเลย
มันมันน่าจะเปิดตอนสิบเอ็ดโมงมั้ง
เราเราต้องมาขโมยตอนมันเปิดด้วยเหรอประเด็น
ค่ะ
<laughs> กูก็ไม่เข้าใจอ่ะ
ไปค่ะไปด้วยกัน
อ้าวอะตอม
อีสัตว์นั่งไม่ได้นั่งได้แค่สองคน
แล้วกูไปเอา
อ่ะเดี๋ยวกู
เอ
รถคันนู้นก็ได้
อยู่ข้างหน้า
้ย
เดี๋ยวกูอยู่ข้างหน้ามึงไปเลย
ไอพีทขึ้นมา
อ่ะอ่ะอ่ะไปไปไป
ไปพิพิธภัณฑ์
กูอยู่ข้างหลังเองไปเลยไปเลย
ไปพิพิธภัณฑ์กัน
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
พิพิธภัณฑ์โคตรง่าย
มันเต้นไงอ่ะ
เอ๊ะ
อ๋อ
กดกดจุดมึงกดจุดเห็นจุดไหม
เฮ้
พิพิธภัณฑ์โคตรง่ายแต่ก็ตายง่ายด้วยว้ายเพื่อนหาย
เฮ้ <laughs> กูอยู่ไหนเนี่ย เราก็ด้วย
เอาเอามา ว้าย อืมไปพิพิธภัณฑ์ <laughs> พิพิธภัณฑ์
เอ๊ะเอ๊ะ
พิพิธภัณฑ์
There's wet ass Gucci.
พูด
Bring the bucket and the mop for this wet ass Gucci.
กิตว่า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 
The wet ass Gucci พอกูไลฟ์สดกูเลยพูดคำนั้นไม่ได้นะอีดอกทอง ไปค่ะ ที่นี่ที่ของฉัน ฉันจะขโมยทุกอย่างที่อยู่ในนี้นะคะอีควาย
กดระเบิดข้างบนค่ะไปค่ะ
อุ้ยเหี้ยกูเดินกูเดินแล้วเสาไฟหักอีเหี้ยกูว่า
เออเออเหมือนกันเลย
มึงเอ่อควรพินิจเกี่ยวกับน้ำหนักของตัวเองได้แล้ว โอ้ยสัตว์กูดาวอยู่
อ้าว
ไปปนที่อื่นสัตว์
กูดาว แต่
ประมาณสองนาที
ก็ไม่น้ำมันในวันวัน
โอ้ยกูตาย
เอ้ย อ้าว
อ๋อไม่ตายไม่ตาย
นึกว่าตายไอ้เหี้ย
เนี่ยลงมากับไอ้เสาไฟเหี้ย
ป้ามึง
ว้า
เนี่ยบูมเนี่ยเนี่ยมึงดูนะเนี่ยเห็นไหมเสาไฟที่นี่อ่อนด้อยมากอีดอก
โอเคสัตว์ไปเร็ว คนที่อื่นกันสาว
ค่ะ
ไปจ้ะ หนูจ๋า
สนใจหนูไหมคะพี่
หนูรู้ไหมว่านี่คือดอกอะไร
ดอกทองมึงตกอ่ะ
<laughs> อ้าว อีดอก
มาค่ะหยอก
กูนั่งแม่งละให้มึงอยู่ข้างหน้ามันจะได้ปลอดภัยกว่าข้างหลังไอ้เหี้ยข้างหลังมันแบบมันจะปิวไปนู่นอ่ะมึงอยู่ข้างหน้าอีสัตว์
แป๊บนึง
เงี้ยว
โอ้ยอยู่ได้ไงไง
<laughs> อยู่ยงคงกระพัน
เธออยู่ได้ไงนะ
เอา
เช้าแล้ว มึง in the morning
ฉันละละละลาตึงตึงตึงฉันละละตึง
ลาลาลา in the morning
ตึง ตึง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 